สวัสดีวันสงกรานต์ไทยค่ะ วันนี้ครูธัญนะคะจะมาบอกเคล็ดลับให้คุณกลายเป็นคนที่โชคดีที่สุดตลอดชีวิตนะคะเฮ้ยแฟนที่คบกันมาเลิกกัน งานที่ทำอยู่ถูกไล่ออกทำธุรกิจก็ไม่ประสบความสำเร็จทั้งๆที่ทำเหมือนคนอื่นนะแต่เราไม่ประสบความสำเร็จพอเราเจอปัญหาและอุปสรรคแบบนี้ค่ะ สมองเรามันจะคิดว่าเฮ้ยทำไมแฟนถึงทิ้งฉันฉันไม่ดีตรงไหนทำไมเจ้านายถึงต้องไล่ฉันออกเฮ้ยฉันทำธุรกิจฉันก็โชคร้ายอ่ะฉันไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นน่ะเนี่ยค่ะเพราะว่าเวลาที่คุณเจอปัญหาเนี่ยคุณจะโฟกัสทำไมฉันโชคร้ายฉันโชคร้ายวิธีการง่ายๆเลยให้คุณเปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นนิสัยคุณต้องเริ่มฝึกเปลี่ยนอย่างเช่นวันนี้เนี่ยแฟนคุณขอเลิกกับคุณสิ่งแรกเลยค่ะขอบคุณนะที่ทิ้งฉันฉันน่ะจะได้ดูแลตัวเองฉันจะไปไหนฉันจะทำอะไรเนี่ยฉันไม่ต้องคอยห่วงไม่ต้องคอยพะวงและเงินที่ฉันหามาได้ฉันก็ใช้ได้เองหาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ฉันก็ใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้ถูกไล่ออกจากงานเฮ้ยขอบคุณเจ้านายมากเลยนะที่ทำให้ฉันเรียนรู้ว่าบนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่แน่นอนเลยและฉันมีเวลาที่จะไปฝึกฝนพัฒนาทำในสิ่งที่ฉันไม่เคยทำไม่ว่าคุณเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรเนี่ยคุณเริ่มที่จะเปลี่ยนนิสัยนะคะเปลี่ยนไปเรื่อยๆพอคุณเปลี่ยนความคิดของคุณมันจะกลายเป็นนิสัยของคุณก็มีลูกศิษย์ของครูเนี่ยค่ะเขาเอาวิธีการนี้ไปใช้พอเขาเจออุปสรรคเนี่ยเขาก็แบบเปลี่ยนความคิดเลยว่าเขาขอบคุณกับปัญหานะมีวันหนึ่งเนี่ยเขาทำงานอยู่แล้วปัญหาของเขาเนี่ยมันเป็นธุรกิจการบริการแล้วเจอลูกค้าวีนทุกคนพนักงานในร้านเกิดจิตตกหมดเลยเฮ้ยเราจะทำยังไงเธอทำแบบนี้ก็เธอทำไม่ดีแบบนี้เธอทำไม่ดีแบบนั้นแต่เจ้านายบอกว่าโชคดีแล้วล่ะที่เราเจอปัญหาแบบนี้ทุกคนเฮ้ยใจชื้นขึ้นใจฟูขึ้นเนี่ยถ้าเราไม่เจอปัญหาแบบนี้นะต่อไปอ่ะเราก็จะไม่รู้เลยว่าการให้บริการของเราเนี่ยมันไม่ดียังไงแล้วมันทำให้ลูกค้าไม่พอใจแบบไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นพอวันนั้นเนี่ยบริษัทนั้นก็เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะเพราะเรารู้ว่าข้อบกพร่องมันเกิดขึ้นตรงไหนเห็นไหมคะมันไม่ใช่ว่าแค่ภาพดีของคุณคนเดียวมันกลายให้คนรอบข้างเนี่ยเขาคิดบวกกับเราไปด้วยถ้าคุณเนี่ยเจอปัญหาและอุปสรรคอะไรก็ตามแต่สิ่งแรกเลยขอบคุณกับปัญหาที่เกิดขึ้นและหาจุดดีบอกตัวเองว่าฉันโชคดีจังเลยที่ฉันเจอปัญหานี้และหาข้อดีมันมาให้ได้ค่ะคุณทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะกับทุกปัญหามันจะกลายเป็นนิสัยของคุณต่อไปนี้ไม่ว่าจะเจออะไรที่เกิดเข้ามาในชีวิตคุณจะกลายเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกตลอดไปค่ะและสุดท้ายนี้นะคะสวัสดีวันสงกรานต์ไทยครูธัญขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีนะคะตลอดกาลไปเลยค่ะ เริ่มกดไลค์รักกดแชร์ถ้ารักครูธัญแบบมาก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 อย่าลืมกดติดตามครูธัญไว้นะคะเพื่อไม่พลาดข่าวสารที่ทำให้คุณหน้าสวยและเรียนรู้วิธีการทำการตลาดออนไลน์ค่ะครูธัญสอนให้คุณสวยสอนคุณทำการตลาดออนไลน์